องเนี่ยนะที่ว่าปิดนะแล้วนี่ล่าสุดก็คือเรื่องของขยะนี่แหละเราคุยกันบ่อยว่าถ้าเกิดว่านำขยะเข้าไปแล้วเนี่ยคุณเอาเข้าไปเท่าไหร่ก็ต้องเอาออกมาอาจจะออกมามากกว่าเดิมก็ได้แต่ว่าทีนี้นะครับตามที่อยู่ใน Facebook ส่วนตัวนะฮะของคุณท็อป วราวุธใช่ไหมครับมีข้อความในบอกว่าขยะที่นักท่องเที่ยวทิ้งไว้ในอุทยาน เขาบรรจุลงใส่กล่องแล้วนะ แล้วก็เอาไปร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วมีการชี้แจงด้วยนะครับกรณีการทิ้งขยะเนี่ยไว้ในเขตอุทยานมีความผิดนะฮะ
มีความผิดข้อกฎหมายหลักๆสองข้อด้วยกันนะคะ
เออ
ขอเล่าแบบละเอียดเลยจะได้ไม่ต้องคาใจกันว่า
ครับ ครับ
มันผิดอะไรขนาดนั้น เพราะว่าโทษสูงมากนะคะ กฎหมายที่เขาดำมาดำเนินการกับกรณีการทิ้งขยะเอาไว้ในเขตอุทยาน
ครับ
เพราะถือว่าเป็นการกระทำผิดตามพรบอุทยานแห่งชาติ
อืม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ หนึ่ง ผิดตามมาตรา สิบเก้า วงเล็บ สอง ค่ะ
อืม
กระทำด้วยประการใดๆให้เสื่อมสภาพซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ หรือกระทำการอื่นใดอันส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ความหลากหลายทางชีวภาพ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะสำหรับโทษข้อนี้ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีไปแล้วปรับไม่เกิน
อืม
ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ครับ
ยังมีความผิดข้อสองด้วยคุณธีรเดช
คือมาตรา ยี่สิบ ฐานบุคคลซึ่งเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติเนี่ย ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งได้มีการสั่งให้ปฏิบัติตามระเบียบ ที่อธิบดีกำหนดนะครับประกอบกับระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชว่าด้วยการเข้าไปในอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ ห้า นะครับ เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่เห็นว่าผู้ใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นอันตราย แก่ผู้อื่นหรือว่าตนเองหรือเป็นการรบกวนหรือว่าเดือดร้อนรำคาญแก่คนหรือสัตว์อันนี้สำคัญมากนะหรือว่าจะทำให้เสียหายแก่สภาพธรรมชาติหรือสิ่งอื่นใด ผู้ฝ่าฝืนนะครับมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
โอ้โทษสูงนี่นะคะคุณผู้ชมดูภาพอย่างที่บอกอะค่ะโอ้ยเขาทำจุดทิ้งขยะเอาไว้ให้อย่างดีคือลักษณะเป็นโรงเรือนเลย
อืม ครับ ครับ
คือที่ต้องทำเป็นที่เป็นทางแบบนี้เพราะว่ามันเคยเกิดเหตุนะคะ
อืม
คือถ้าไปเขาใหญ่เนี่ยโอ้โหหลายคนต้องมีโอกาสเจอ
ครับ
สัตว์เนี่ยเขาออกมาเดินอยู่ใกล้เราเลยนะ
เจ้าบ้าน เออ
อ๋อคือออกมาตรงเต็นท์อ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปวางขยะทิ้งเอาไว้หรือทิ้งขยะไม่ได้เป็นที่เป็นทางเนี่ย
ออกมาแบบเป็นประจำเลย ครับ ฮะ
มันมากิน
อืม
แล้วลองคิดดูว่าถ้าขยะที่เราทิ้งไว้เป็นถุงพลาสติกเอาอย่างนี้เป็นต้นนะคะกินเข้าไปตายได้นะคะ
ครับ ครับ เออคือว่าผมเนี่ยเห็นกับตามาแล้วตอนที่ลงพื้นที่ไปทำข่าวช้างบ่อยๆนะครับที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ ตอนนั้นก็ไปพร้อมกับหมอล็อตนะฮะซึ่งเป็นสัตวแพทย์ประจำของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเราเห็นเนี่ยกวางนะครับ มันนอนอยู่ข้างทาง เราก็สงสัยเอ๊ะทำไมมันนอนนิ่งแบบนั้นนะฮะ หมอล็อตเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า กวางซึ่งเป็นเจ้าบ้านอยู่แล้วนะครับเขาเนี่ยก็จะออกไปหากินบางทีเนี่ยคุ้นเคยกับ นักท่องเที่ยว
ค่ะ
ไม่ได้กลัวมนุษย์เลยนะฮะ เห็นเนี่ยตามเต็นท์ต่างๆมีขยงขยะเอาไว้อยู่ที่หน้าเต็นท์เดินเข้าไปเลย แล้วมันคิดว่าเป็นอาหาร มันก็เลยกิน เสร็จแล้วเนี่ยมันสะสมอยู่ในท้อง หมอล็อตเลยบอกว่าเนี่ยมันก็เลยนอนอย่างเงี้ยมันป่วย รักษายากนะฮะเพราะว่าขยะนี้เต็มท้องไปหมดเลยเคยเห็นภาพนะครับที่หมอล็อตนะฮะเปิดให้ดูนะฮะตอนที่ชันสูตรนะครับเปิดมาโอ้โหท้องมัน มีแต่พวกขยะ นี่ถามว่าอ้าวถ้าเกิดว่าคุณเอาขยะไปเนี่ยแล้วคุณลืมเอากลับมานะฮะทีนี้เจ้าหน้าที่เขาจะรู้ได้ยังไงรู้นะฮะเดี๋ยวนี้คือว่าเป็นการท่องเที่ยววิถีใหม่ใช่ไหมต้องเช็คอินนะ
คือ ปกติเนี่ยค่ะเวลาเขาไปเช่าเต็นท์เนี่ยค่ะต้องลงทะเบียนอยู่แล้วต้องกรอกเอกสารชัดเจนคือก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้ามีการจองผ่านทางเว็บไซต์ก็ต้องกรอกรายละเอียดชัดเจนนะคะชื่อนามสกุลที่อยู่อาชีพเนี่ยค่ะจะเข้าพักกี่วันมาจากไหนอะไรยังไงหรือต่อให้ไปเช่าที่อุทยานเลยที่ทำการอุทยานก็ต้องมีการกรอกเอกสารชัดเจนมีหมดค่ะเพราะฉะนั้นเขารู้ที่อยู่ของคุณแล้วค่ะ
เออ ครับ ครับ อืม ครับ อืมอืมอืม อืม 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 ครับ
รู้แล้วค่ะว่าเต็นท์เนี้ยใครเป็นคนไปเช่ารู้แล้วค่ะว่าเจ้าของขยะท่านคือใคร
เออ เออ
เพราะฉะนั้นเขาแพ็คใส่กล่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่งไปรษณีย์กลับไปให้ท่านทิ้งเองไม่พอแค่นั้นที่ส่งไปทางไปรษณีย์ไม่ใช่แค่ขยะ
เออ ครับ
บันทึกข้อความที่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้กับพนักงานสอบสวนเดี๋ยวส่งไปพร้อมกันเลยค่ะ
เออ ฮะ โอ้โหแล้วอย่าลืมนะครับโทษที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ฮะโทษหนึ่งเท่าไหร่นะแสนหนึ่ง โทษหนึ่งคือว่าห้าแสนคือที่ผ่านมาเนี่ยพยายามที่จะบอกนักท่องเที่ยวนะ คือด้วยความเข้าอกเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาครั้งนี้ไม่ได้วิถีใหม่ของเรานี่ฮะ กวางเหล่านี้นะฮะมันไปตามเต็นท์ครับ
มาจริงค่ะ
มันไปหาอาหารครับเขาเป็นเจ้าบ้านอยู่แล้วแล้วบางทีเนี่ยคือว่า แม่แล้วก็เพลิดเพลินกับธรรมชาติอากาศเย็นๆ มันไม่ใช่กวางเท่านั้นมันมีลิงด้วยไง คว้าไปปุ๊บเข้าท้องเลยเสร็จเลยนะทีนี้นะฮะ
ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านรัฐมนตรีโพสต์ให้เห็นก็เห็นชัดเจนนะคะคือภายในเต็นท์เนี่ยเต็มไปด้วยขยะแล้วเป็นขยะจำพวกพลาสติกอย่างขวดพลาสติกแก้วพลาสติกเป็นหลักเนี่ยค่ะคือเขาก็มาหาอาหารตามธรรมชาติตามสัญชาตญาณของเขา
เออ ครับ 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 โอ้ ครับ อืม
บางทีไม่รู้ว่าอันไหนกินได้กินไม่ได้นะ
ครับ นั่นสิฮะเอาเข้าไปเท่าไหร่นะครับออกมาเท่านั้นก็ช่วยด้วยเพราะว่าแม้ว่าจะมีการจัดพื้นที่สำหรับในการทิ้งขยะให้ก็จริงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะช่วยเจ้าหน้าที่เพราะว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยมีน้อย นะครับไม่งั้นเนี่ยคือ พอเปิดให้ท่องเที่ยวรอบนึงเนี่ยอย่างช่วงเทศกาลโอ้โห หลายตันนะครับกว่าจะเก็บกันหมดเนี่ยกว่าจะลงมาได้นะ
ค่ะนอกจากท่องเที่ยววิถีใหม่แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นการลงโทษแบบวิถีใหม่ด้วยนะคะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเผื่อคุยกันได้นะโทรศัพท์ไปสารภาพกับอุทยานเขาหน่อยใครเป็นเจ้าของขยะ
เออ ครับ อืม อืม นะ เออ